คงจะจริงที่บริษัทเทียนฮัว เอนเตอร์เทนเมนต์ได้ลิขสิทธิ์ในการสร้างซีรีส์เรื่องความงามที่น่าหลงใหล แต่ว่า บริษัทเทียนเฉิงก็ได้ลิขสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน ส่วนนักแสดงนำยังคงไม่ได้รับการตัดสินใจ ดังนั้น ผู้อาวุโสไต้ฝุ่น ดื่มชากันสักแก้วนะ ดูเหมือนเขากำลังจีบฉันไหมเนี่ย ฉันได้พูดคุยกับทางผู้สร้างให้แล้วนะ เกี่ยวกับข่าวที่เย่เชียนทำให้เธอต้องออกจากวงการ ทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมแล้วล่ะ ก็แค่รอให้เธอไปจากที่นี่ ทุกอย่างก็พร้อมที่จะลงทันที พี่หลินคะ อย่าเพิ่งลงได้ไหมคะ ทำไม ไม่รู้ว่าเย่เชียนไปเอาคลิปเสียงที่เราคุยกันมาจากไหน ถึงได้เอามาขู่ฉัน ข้อมูลในนี้มันแน่นมาก หากไม่ระวังเกิดไปโผล่บนโลกออนไลน์เข้า เหล่าภาพพจน์ที่คุณสร้างขึ้นมาก็จะหายไปหมด ฮัลโหล พี่หลินคะ ทุกคนอยู่ที่นี่หมดแล้วค่ะ เราไม่สะดวกคุยกันทางโทรศัพท์เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอีกยาว ตอนนี้ฉันก็รู้แล้วนี่คะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในรายการเรียลลิตี้โชว์ไม่ไม่ไหวต่อแล้วก็ พี่หลินคะ พี่ช่วยแถลงข่าวว่าฉันลาออกไปเพราะโดนเย่เชียนกีดกัน แล้วทำให้ทุกคนได้รู้ถึงสาเหตุที่ฉันต้องลาออกด้วย ฉันจะขอลาออกจากการแสดงนี้เองด้วยเหตุผลที่ฉันป่วยไม่สบาย โอ้ งั้นในตอนนี้ของเธอช่างเป็นผู้หญิงที่นิสัยดีเอามาก แต่ภาพเหล่านี้ของเธอกำลังจะถูกทำลาย เพราะเธอต้องการที่จะให้ลูกในท้องของเธออยู่ห่างจากวงการนี้เร็วๆไงล่ะ ฉันอุตส่าห์เล่นไปตามเกณฑ์ของเธอมาตั้งนานแล้ว เธอคงจะสนุกมากสินะ เศษขยะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมเธอไม่ระวัง แถมเธอยังบอกอีกว่าเทียนฮัวจะระงับกิจกรรมทั้งหมดของฉันเพื่อจะต่อสัญญาให้อยู่ต่อ พี่หลิน เรื่องนี้พี่ก็รู้ใช่ไหมคะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ หลินหยู่ฮัวน่ะ หลินหยู่ฮัว ฉันจะฆ่าเธอจริงๆ คุณกล้าที่จะลองเรื่องยากลำบากเพื่อมาเป็นศิลปินของฉัน บริษัท พี อาร์ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ตอนนี้เธอจะมาไม่ให้ลงก็คงไม่ลงงั้นเหรอ คุณคิดว่าหากไม่มีพวกเราคอยช่วยเหลือพวกคุณอยู่ ศิลปินที่ไม่มีใครรู้จักของคุณจะมีใครสนใจไหม บอสคะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ งั้นครั้งนี้จะถือว่าเราทำฟรีให้พวกคุณก็แล้วกัน ฉันจะทำให้ฉิงซือเป็นที่นิยมกันไปเลย พวกนักเลงคีย์บอร์ดต่างร่วมมือกันโพสต์กล่าวหาว่าทีมงานของฉิงซือไม่จ่ายเงินค่างานที่รับมอบหมายไป และเปิดเผยด้วยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉิงซือพยายามเชื่อมโยงเรื่องราวของตัวเองกับเย่เชียนเพื่อดึงดูดความสนใจจากทุกคน ช่วงเวลาสั้นๆ แค่หนึ่งชั่วโมง ฉิงซือจ้างพวกนักเลงคีย์บอร์ดเขียนความเพื่อใส่ร้ายเย่เชียน นักเลงคีย์บอร์ดของฉิงซือได้กลายเป็นหัวข้อข่าวยอดฮิตไปแล้ว ชาวเน็ตจำนวนมากคิดว่าตัวเองถูกหลอกมาโดยตลอด แต่ก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยที่เข้าไปคอมเมนต์ขอโทษคุณในเว่ยป๋อที่ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์คุณโดยพฤติพฤติกรรมของผู้อื่น จำนวนการเข้ามาอ่านเพิ่มขึ้นด้วยความรวดเร็วหลายร้อยต่อวินาที และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เธอต้องจบทุกอย่างแล้ว ฉันจะโอนเงินให้เธอสองเท่า ไม่พอมั้ง แค่สองเท่า สิบเท่า เธอบ้าไปแล้วหรือไง งั้นฉันก็จะให้คนของเธอทำต่อไปก็แล้วกัน ได้ๆ ฉันจะโอนให้เธอ แต่เธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้ วางใจเถอะ เมื่อเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยทุกอย่างก็จะหยุด ที่รัก ผู้หญิงคนนั้นป่านนี้แล้วยังไม่มีลูกให้ผมเลย แบบนี้นะ คุณช่วยดูแลลูกในท้องของเราให้ดีๆ เวลาที่ออกไปต่างประเทศแล้ว เรื่องทุกอย่างที่นี่ผมจะจัดการแทนคุณเอง จำไว้นะ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องดูแลลูกในท้องเราให้ดีๆ แต่ว่า คุณไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก แค่รอให้คลอดลูกก็พอ ผมรับรองว่าจะให้คุณเป็นเหมือนกับเย่เชียนภายในเวลาที่ไม่ถึงปี แล้วอีกอย่าง เธอเองก็เกลียดนางมากไม่ใช่เหรอ เธออยู่ต่างประเทศก็จัดการเรื่องของเธอดีๆ ส่วนทางนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง งั้นก็ฟังคุณหลินแล้วกันค่ะ อย่างไรก็ตาม เย่เชียน เรื่องระหว่างเรามันไม่จบง่ายๆหรอกนะ บริษัทเทียนฮัวเอนเตอร์เทนเมนต์ สวัสดีพี่ฮัว อืม พี่ฮัว มีนักแสดงนำที่ชื่นชอบในใจที่จะมาเล่นในซีรีส์เรื่องความงามที่น่าหลงใหลหรือยัง อย่าได้ถามเลยฉิงซือไม่ได้อยู่ในบทด้วยเหรอ เธอไม่มีคุณสมบัติพอ แล้วใครกันที่มีคุณสมบัติสำหรับพี่ฮัว คอยดูคอยดูแลศิลปินของตัวเองให้ดี เรื่องอื่นไม่ต้องมาสนใจ สวัสดีค่ะพี่เจียหลิง สวัสดีค่ะพี่เจียหลิง พี่เจียหลิง สวัสดีค่ะ อืม ผู้หญิงเมื่อกี้นี้ กับเย่เชียนในตอนนั้น ดูคล้ายกันมาก <laughs> ยิ่งคิดยิ่งสนุกแล้วล่ะ อิจฉาเธอจังที่มีพี่ฮัวหลินเป็นผู้จัดการส่วนตัว ไม่เหมือนกับพวกเราที่ในใจของพี่เจียหลิงมีแต่ยายฉิงซือ พูดอะไรแบบนั้นล่ะ ถ้าพี่เจียหลิงสามารถทำให้ฉิงซือดังได้ ทำไมถึงจะไม่สามารถทำให้พวกเธอดังได้ล่ะ ที่จริงผู้จัดการที่ฉันต้องการที่สุดก็คือ ไหนเซิน ฉันด้วยฉันก็อยากได้เหมือนกัน ฮิฮิ เขาดูดีมากครั้งก่อนฉันเคยเจอเขาแล้ว ฉันคิดว่ายังไงซะก็ต้องแข่งขันกันกับพวกนักแสดงที่ดังๆเหล่านั้น พี่ไหนเซิน คือฉันมารบกวนคุณหรือเปล่าคะ ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ด้วย ขอโทษนะคะ คุณเป็นใคร เย่เชียน เธอรู้ไหมว่าฉันอิจฉาเธอมากขนาดไหน ทำไมคนดีๆอย่างนายเซิน ทำไมถึงต้องสนใจแต่เธอ ฉัน ฉันต้องทำให้เหมือนเธอให้ได้ เธอต้องทำได้แน่นอน บริษัทเทียนฮัวเอนเตอร์เทนเมนต์ ประธานหลินคะ ทางเย่เชียนได้ติดต่อกับทางเทียนเฉินแล้ว ดูเหมือนทางเทียนเฉินจะชื่นชมในตัวเย่เชียนมากเลยนะคะ <laughs> ชื่นชมงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะเทียนฮัวปั้นมาถามหน่อยสิว่าเย่เชียนจะมามีวันนี้ได้เหรอ เรียกซานอีเข้ามาหน่อย ได้ค่ะ เหมือนมาก เหมือนมากจริงๆ ด้วยเทคนิคการถ่ายภาพและตัดแต่งภาพทำให้เธอผ่านความเป็นเธอมาได้จริงๆ ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือนเธอก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ยินดีด้วยนะ ขอบคุณนะ พี่หลิน สิ่งที่เธอจะต้องทำต่อไปนี้มันง่ายมาก แค่ถ่ายภาพสักชุด ภาพถ่ายอนาจารหนึ่งชุดแค่นั้น พี่หลินคะ นี่มัน ตกใจอะไรขนาดนั้นจ๊ะ ฉันจำได้ว่าครั้งแรกที่เจอเธอ ฉันเคยพูดแล้วนะ บางคนกว่าจะดังมีชื่อเสียงได้ก็ต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี แต่บางคนก็ใช้เวลาเพียงสั้น ก็สามารถดังมีชื่อเสียงได้แล้ว แล้วก็มีไม่กี่คนหรอกที่จะสามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของวงการบันเทิง ถึงจุดนี้แล้วเธอยังจะไม่ยอมอีกเหรอ ฉัน คนทั่วไปคิดว่าคนในภาพถ่ายอนาจารนั่นเป็นเย่เชียน ไม่มีใครคิดว่าเป็นเธอหรอกนะ เรื่องจะไม่เกี่ยวกับเธอเลย ฉันให้เวลาเธอคิดแค่สิบวิ โอกาสมันมีแค่ครั้งเดียวนะ หรือว่าเธอไม่คิดที่จะยอมเป็นเย่เชียนสักครั้งงั้นเหรอ พี่ฮัวคะ ฉันยินดีค่ะ ดีมาก ออฟฟิศผู้จัดการไหนซิน ชานฮี ดูเหมือนว่าคนที่อยู่ฮัวหลินสนับสนุนจะคล้ายกับเย่เชียนนะ เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ช่วยจับจับตาดูคนที่มาใหม่ที่ชื่อชานอีด้วยให้ด้วยนะ ได้ค่ะ อยู่ฮัวหลิน เย่เชียนในตอนนี้ เธอไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะ แล้วก็ผมเองก็ไม่เหมือนเดิมเช่นกัน เดอะมอลล์กำลังถ่ายทำรายการเรียลลิตี้ เฮ้ ผู้กำกับเศร้า เมื่อกี้นี้ผู้กำกับให้เราแบ่งกลุ่มทำภารกิจกัน นายตามฉันมากับอูเฉินมาทำไม ชิ ถ้าเธอไม่ปวดท้องหลังจากที่กินอาหารที่ฉันทำนะ แค่กลัวว่าเธอจะเป็นลมไปซะก่อนที่จะถ่ายรายการ ไม่งั้นฉันคงไม่ตามมาหรอก เย่เชียนมีฉันอยู่ข้างๆ ไม่ต้องห่วงหรอก ไปทำภารกิจของนายเถอะ บอกให้รีบไปไง ไปสิ อืม ก็ได้ อ้อใช่ ให้เธอ ถ้าเธอรู้สึกไม่สบายท้องก็ดื่มน้ำนี่ซะ ฉันยังไม่ต้องการค่ะ ผู้หญิงชอบทำตัวเองให้ลำบาก ไม่เคยดูแลตัวเองเลย ฉันสงสัยจริงๆว่านายมีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไง แบแบ เอ๊ะ เย่เชียนไม่ค่อยสบาย เธอดื่มน้ำเย็นไม่ได้หรอก แต่ว่า อูเฉิน เราจะไปไหน ทางที่เราไปทำภารกิจต้องไปทางซ้ายนะ เมื่อกี้ผมเห็นร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าน่ะ น่าจะมีน้ำอุ่น อืม ช่วงกลางคืน งานเลี้ยงการกุศล นั่นมันชิงซินตัวท็อปของเทียนเฉินนี่ เธอสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ประธานหลิน สวัสดีค่ะ ฉันดูลู่เหยินที่เธอแสดงตอนนั้นด้วย ทำให้ฉันรู้สึกทึ่งกับการแสดงของเธอมาก ได้ยินมาว่าเทียนเฉินเพิ่งรับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องความงามที่น่าหลงใหล แล้วชิงซินจะได้ร่วมเล่นในเรื่องนี้ด้วยไหม ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันไม่สามารถบอกข้อมูลกับคุณได้ ฉันก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมาถามตรงๆแบบนั้นสักหน่อยค่ะ แค่เพียงว่าเย่เชียนเป็นศิลปินในสังกัดของบริษัทเราเท่านั้น มีความรู้สึกว่าทำไมถึงได้ขัดตาแบบนี้ ขนาดตัวเองอยู่บริษัทนี้มาตั้งเจ็ดปี ยังรู้สึกขัดตาเลย แล้วก็ยังอีกอย่างก็เป็นคนที่เฝ้าดูเด็กคนนี้เติบโตมาด้วย เย่เชียนคนนี้คงเป็นคนหยิ่งผยองชอบดูถูกคนอื่น ช่วงที่อยู่กับเทียนฮัวเขาเป็นที่หนึ่งตลอด พอเปลี่ยนไปที่ใหม่ฉันกลัวว่าเธอจะไม่เหมาะกับที่นั่นน่ะ ประธานหลินที่นี่มีความอดทนสูงจริงๆเลยนะคะ คอยใส่ใจทุกรายละเอียดศิลปิน เย่เชียนถือว่าโชคดีที่โตมากับมือคุณ อ้อ เหมือนผู้จัดการจะเรียกฉันไปฝั่งนู้นแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ไว้คุยกันนะ ไว้คุยกันจ้ะ แค่เป็นที่หนึ่ง สามคำนี้ก็สามารถทำให้สองคนนี้ทะเลาะกันได้แล้ว เมื่อกี้เห็นคุยอยู่กับประธานหลินของบริษัทเทียนฮัว คุยอะไรกันทำไมถึงได้คุยกันนานจัง ผู้จัดการเซิ่นหลี่ สงสารเย่เชียนที่ต้องมาเจอบอสแบบนี้ เหมือนเขาจะพยายามยืมมือฉันเพื่อหยุดการเข้าเทียนเฉินของเย่เชียน แต่น่าเสียดายนะที่เขาดูผิดคน คนอย่างฉันไม่สนใจหรอกกับตำแหน่งที่หนึ่งที่สองนั่น ฉันจะต้องเป็นเพื่อนกับเย่เชียนให้ได้ เอ๊ะ นั่นมันโปสเตอร์ซีรีส์เรื่องโลกแห่งยุคเจริญรุ่งเรืองที่เธอนำแสดงนำนี่ ว้า ผู้หญิงคนนั้นคือใครกัน น้อยมากที่ฉันจะเห็นผู้หญิงที่น่าทึ่งและเก่งแบบนี้ ไม่ใช่ว่าโปสเตอร์ของเธอติดทั้งด้านในและด้านนอกเดอะมอลล์หรอกเหรอ การสวมจิตวิญญาณแห่งการแสดงในทุกวันก็เพื่อทำให้ตัวเองโดดเด่น โลกแห่งยุคเจริญรุ่งเรือง พี่เย่เชียนแสดงบทอะไรในซีรีส์โลกแห่งยุคเจริญรุ่งเรืองเหรอ ก็แสดงเป็นเทพเซียนนางฟ้าไง <laughs> ซีรีส์โลกแห่งยุคเจริญรุ่งเรืองสถานที่หรือฉากมันก็คือพระราชวังไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สักไหนซีรีส์โลกแห่งยุคเจริญรุ่งเรืองเป็นซีรีส์แนวเทพเซียนอะนะ เป็นซีรีส์ของผู้กำกับคนหนึ่ง เย่เชียนเขาล้อเล่นบทที่เขาแสดงคือบูบูเซ็กเชียน ส่วนฉันรับบทเป็นบูเหยียนซ่อนนายหญิงหานกั่ว อ๋อ พี่ไปโม่รับบทเป็นนายหญิงหานกั่ว อยากดูแล้วอ่ะ <laughs> เย่เชียนครั้งนี้เธอแย่งซีนไปอีกแล้วนะ เอ๊ะ มู่เหยา เธอเป็นอะไรไป ฉันรู้สึกว่าพี่เย่เชียนไม่ค่อยชอบฉันเลยค่ะ อย่าคิดมากเลยนะ โดยปกติเย่เชียนนางก็ชอบพูดจาแบบนี้อยู่แล้ว แต่เย่เชียนไม่ได้เป็นคนนิสัยเสียนะ เอ๊ะ ทำไมร้องไห้อีกล่ะ ตากล้องยังถ่ายอยู่นะ อย่านะ ฉันก็ตั้งใจน่ะสิ ทำให้ตากล้องถ่ายได้ไงล่ะ แต่พวกเราก็ถ่ายรายการนี้มาตั้งนานแล้ว ฉันก็ยังรู้สึกว่าพี่เย่เชียนเขาตั้งใจที่จะไม่ชอบฉัน ไม่เป็นอะไรนะ อย่าคิดมากเลย เย่เชียนน่ะ เธอเป็นคนที่ไม่ทำอะไรให้ใครก่อนอยู่แล้ว นอกจากคนอื่นที่คิดร้ายกับเธอเท่านั้น อืม รีบเช็ดน้ำตาเถอะ เราจะได้ไปทีมงาน เราจะได้ไปตามทีมงานกัน อืม เย่เชียน เราคลิปนี้ไปออกไปก่อนเถอะ รอโดนคำวิพากษ์วิจารณ์ได้เลย ช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ฉันรู้สึกว่าเจอแต่เรื่องแปลกๆ ช่วงเวลาที่ถ่ายรายการเรียลลิตี้ อูเฉินไม่เคยคุยกับใครเลย แต่ดูเหมือนช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนไปเพียงเพื่อใครสักคน เมื่อเขาเจอคนคนนั้น อูเฉินก็จะเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนทันที และเมื่ออยู่กับคนคนนั้นเขาก็จะยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว คนคนนั้นก็คือ ผู้กำกับซ่าว โรสบัด ผู้กำกับซ่าวครับ มานั่งทางนี้ด้วยกันสิครับ ช่วงอาหารเที่ยง ผู้กำกับซ่าวนั่งตรงนี้สิครับ กินเยอะๆหน่อยนะ นี่เย่เฉียน เธอดีขึ้นหรือยัง ฉัน ผู้กำกับซ่าวครับ มาดื่มชาด้วยกันเถอะครับ ผมชงชาไว้ในห้องแล้ว อูเฉินเขาเป็นคนที่ไม่ชอบซุกซิกกับใคร หยิ่งผยองแต่จู่ๆกลับพยายามชวนผู้กำกับซ่าวคุย โตมาขนาดนี้ยังผู้อาวุโสไร้ฝุ่นยังไม่เคยมีความรัก หรือว่านี่มัน ผู้อาวุโสไร้ฝุ่น ผู้ชายหล่อดูดีทั้งสองคน ยิ้มอะไรของเธอ อืม เรียกฉันมามีเรื่องอะไรคะ ฉันได้อ่านบทโลกแห่งยุคเจริญรุ่งเรืองสามตอนแรกแล้วนิดนึง บทบาทของหลิวซีรับบทโดยฉิงซือยังไม่โดดเด่นพอ เอาแบบนี้นะ คุณเพิ่มฉากไฮไลท์ของหลิวซีตอนแรกของซีรีส์เรื่องนี้ แต่ท่านประธานหลินคะ แต่ท่านประธานหลินคะ บทของหลิวซียังไม่ได้กำหนดเลยนะคะ ถ้าเพิ่มบทแบบนี้ไปมันจะทำให้บทสำคัญสำคัญอย่าง อย่างหวังฮองเฮาและเซียวฉู่เฟยด้อยทันทีค่ะ เอาตามที่ฉันพูดอย่างเดียว ฉันเป็นคนไม่ชอบคนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับฉัน คุณเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ งั้นซีรีส์เรื่องนี้ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องโลกแห่งยุคของหลิวซีไปเลยเลยสิ พี่ไหนเซิน เรื่องอะไรเหรอ พี่ไหนเซินคะ คราวก่อนที่หน้าห้องทำงานพี่คือฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะมารบกวนพี่เลย ฉันทำข้าวกล่องกับมือตัวเองเลยนะ พี่ไหนเซินต้องรับไว้แน่ ขอบใจนะ ผมทานมาแล้ว คอยดูนะ ต้องมีสักวันที่ฉันจะต้องกลายเป็นเย่เชียนให้ได้ ถ้าเกิดเย่เชียนหายไปจากโลกนี้ มันจะดีมากขนาดไหน ถ้าได้จริงล่ะก็ ฉันจะยอมลดอายุตัวเองลงสามสิบปีเลย ไม่สิ ฉันยอมดีดลงอายุตัวเองลงยี่สิบสี่สิบปี ฉันต้องการให้เธอตาย เกิดอะไรขึ้น ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้เธออ่อนน้อมถ่อมตนให้ได้ภายในเดือนนี้ แล้วเธอวิ่งมาหาไหนเซินเพื่อทำอะไร ดูเธอ ดูเหมือนเธอจะต้องการเป็นเย่เชียนจริงๆ ขอโทษค่ะพี่ฮัว คือฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ เธอนี่มันโง่จริงๆที่มาทำอะไรแบบนี้กับศัตรู เธอในตอนนี้เหมือนกับเย่เชียนมากกว่าตอนที่เพิ่งเข้ามาในบริษัทใหม่ๆซะอีก แล้วเธอวิ่งมาหาไหนเซินในช่วงเวลาแบบนี้ คิดเหรอว่าเขาจะไม่ใส่ใจ เขาจะไม่สงสัย แต่พี่ฮัวหลินคะ แค่หน้าไหนเซินเขายังไม่มองเลยค่ะ